รีวิวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว หน่อยนึง แรดตัวใหญ่มากแล้วก็เชื่องด้วย ยืนดูได้ในระยะประชิดห่างกันแค่1 เมตรเท่านั้นเอง ตัวใหญ่กว่าเท่าช้าง
เอาอยู่มา
น้องชื่อขนุนนะ น้องขนุนหันมาหน่อยแล้ว อันนี้ก็เหมือนทุ่งซาฟารีในแอฟริกา ใครอยากเอาใบไม้ให้ยีราฟกินก็ซื้อเอานะ มัดละ 30 บาท อย่างยีราฟนี่เขาก็เลี้ยงรวมกับสัตว์อื่นได้ไม่ทะเลาะกัน
มันอยู่ด้วยกันธรรมชาติ
ส่วนเจ้าลิงนี่เป็นลิงป่าตามธรรมชาติ อันนี้ก็มาดูฮิปโป ฮิปโปแคะกินตุ้ยๆเลย แม่มะลิกับลูกฮิปโปดาราดังประจำสวนสัตว์ ดำน้ำไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเราก็ยืนจ้องจะถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้สักที
เสือเนี่ย ฟลามิงโกฟลามิงโก
เสือก็แค่หันก้นให้เราดูแล้วก็มุดเข้าไปเลย ไม่เคยเห็นช้าง
โอ้ โห
ช้างคงคิดในใจนุชเอ้ยเห็นเราฉี่ก็ตื่นเต้น กิจกรรมที่สนุกคือดูช้างแล้วก็ซื้อหญ้าให้ช้างกินมัดละ 30 บาท ที่เห็นถืออยู่นี้คือ 10 มัดนะ ไม่ใช่มัดเดียว นี่เราซื้อหญ้า แล้วก็ให้เอาไปให้น้องควาย ควานก็เอาไปให้แล้ว แล้วก็ไปแบ่งให้ช้าง ให้ช้างตัวนู้นน่ะที่อยู่ไกลๆ งายาวมาก โชว์ช้างว่ายน้ำนี่เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็สนุกมาก
เอารถนะคะได้ผ่อนคลายความร้อนผ่อนคลายการ
ดูใต้น้ำแล้วก็ต้องมาดูเบื้องหลัง เอ้ย ต้องเรียกว่าเบื้องบน ต้องหลอกล่อด้วยกล้วยแบบนี้ แล้วจึงจะได้ภาพอย่างนี้
หาตัวเองในการนาน
สิงโตขาวดูเหงาเหงานั่งหงอยหงอย เราได้เห็นน้องแป๊บเดียวน้องก็เดินหนีไป
อ้าว
ดีนะว่าได้เห็นหน่อยนึง
อ้าว
เมื่อกี้โชคดีกันนะอ๋อเดี๋ยวมาใหม่
แอฟริกาหน่อย
โอ้โห
วัวแดงตอนแรกนึกว่าเป็นรูปปั้นแต่เป็นวัวจริง คือยืนนิ่งแล้วตัวเป็นเงามัน สวยมาก
สวยสวย
เออเหมือนรูปปั้นเลย เหมือนไม่ใช่วัวจริง โอ้
สวยเลยนะ
ใครจะมาเขาเขียวแนะนำว่าให้มาตั้งแต่เช้ามีสัตว์เป็นร้อยให้เราดู แต่วันนี้ที่ป้าแอนมาบ่ายคล้อยแล้วเลยดูได้แป๊บเดียว